สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง Shape รูปทรง และการบอกจำนวนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนเขียนสะกดคำได้อย่างถูกต้อง 2. นักเรียนระบุคำศัพท์เกี่ยวกับรูปทรงได้อย่างถูกต้อง เรามาเริ่มกันที่คำศัพท์ที่เป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้กันก่อนเลยนะคะ อ่านว่า shape S H A P E shape รูปทรง ซึ่งรูปทรงนะคะก็มีมากมายหลายแบบ เราจะเห็นได้จากของที่เราใช้ในประจำวันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้วยชาม ดินสอ สมุด ปากกายางลบนะคะ รูปทรงแรกนะคะ อ่านว่า circle C I R C L E circle วงกลม นักเรียนว่านักเรียนเห็นสิ่งของใดบ้างคะที่มีรูปทรงเป็นวงกลม ทรงวงกลมนะคะ ก็ปรากฏอยู่ในจาน ชาม หรือลูกบอลที่เราเล่นกันนั่นเองค่ะ รูปทรงต่อมานะคะ square S Q U A R E square สี่เหลี่ยม นักเรียนเคยเห็นรูปทรงนี้บนสิ่งของไหนบ้างคะ นักเรียนนะคะอาจจะเคยเห็นรูปทรงนี้จากโต๊ะเก้าอี้ที่เราใช้กันทุกวันนั่นเองค่ะ รูปทรงต่อมานะคะ triangle T R I A N G L E triangle สามเหลี่ยม นักเรียนเคยเห็นรูปทรงสามเหลี่ยมที่ไหนบ้างเอ่ย นักเรียนอาจจะพบเห็นได้จากหลังคาบ้านหลังคาวัดนะคะ หรือแม้แต่อาหารก็คือแซนด์วิชนั่นเองค่ะ รูปทรงสุดท้ายนะคะ star S T A R star ดาว ซึ่งดาวนะคะก็เป็นรูปทรงที่สวยงามและน่ารักมากเลยใช่ไหมคะ นักเรียนอาจจะพบเห็นนะคะว่ารูปทรงนี้นะคะถูกนำมาตกแต่งนะคะบนต้นไม้อย่างเช่นต้นคริสต์มาสเป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะครูจะมาสอนบอกจำนวนนะคะ ด้วยการใช้ there is และก็ there are ค่ะ there is นะคะตามด้วยจำนวนของสิ่งของที่มีแค่1นะคะ ส่วน there are นะคะจะตามด้วยจำนวนนะคะที่มีมากกว่า 1 ข้อที่ 1 there จุดจุดจุด are star in the circle มีดาวหนึ่งดวงในวงกลม นักเรียนคิดว่าควรจะใช้ is หรือ are คะคำตอบก็คือควรจะใช้ is นะคะ ซึ่งเขียนแบบบรรทัดที่ 2 There is a star in the circle เพราะว่าคำที่ครูมาร์คสีแดงนะคะก็คือ a star แปลว่าดาวดวงเดียวนะคะ การมีอยู่อันเดียวชิ้นเดียวนะคะ เราจะใช้ there is นะคะ ข้อที่ 2 นะคะ there จุดจุดจุด two triangles in the square มีสามเหลี่ยม 2 อันอยู่ในสี่เหลี่ยม ซึ่งคำตอบนะคะก็จะเขียนได้เหมือนบรรทัดที่ 2 ก็คือ there are two triangles in the square เพราะว่าสามเหลี่ยมนะคะมี 2 อันนะคะ จึงใช้ are คำว่า triangle นะคะที่ครูมาร์คสีแดงไว้นะคะ ก็ต้องเติม s หลังคำว่า triangle นะคะ เพราะ triangle หรือว่าสามเหลี่ยมเนี่ยมีมากกว่า 1 ในเรื่องสุดท้ายนะคะครูก็ขอเสริมในเรื่องของการบอกตำแหน่งนะคะก็คือ in on under นะคะ in n I in แปลว่าด้านใน On O N on แปลว่าด้านบน Under U N D E R under แปลว่าด้านล่าง There is a star จุดจุดจุด the tree สังเกตที่ต้นไม้สิคะว่า ดาวเนี่ยอยู่ตรงไหน ดาวอยู่บนต้นไม้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาตอบเราจะตอบเหมือนข้อที่ 2 นะคะ ก็คือ There is a star on the tree แปลว่าดาวหนึ่งดวงอยู่บนต้นไม้นั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 There are two circles จุดจุดจุด the square เรียนสังเกตสิคะว่าวงกลมเนี่ยอยู่ด้านใน ด้านบน หรือด้านล่างของสี่เหลี่ยมคะ อยู่ด้านในนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องตอบเหมือนบรรทัดที่ 2 ก็คือ There are two circles in the square วงกลม 2 วงอยู่ในสี่เหลี่ยม ซึ่งนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่าคำว่า circle เติม s ด้วยนะคะ เพราะว่า circle มีมากกว่าหนึ่ง สุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ 3 There is a doll จุดจุดจุด the table เรียนสังเกตที่รูปสิคะว่า ตุ๊กตาเนี่ยอยู่ตรงไหนของโต๊ะคะ อยู่ข้างบน อยู่ข้างล่าง หรือว่าอยู่ด้านในคะ อยู่ด้านล่างของโต๊ะนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะตอบได้เหมือนบรรทัดที่ 2 นะคะ ก็คือ There is the doll under the table มีตุ๊กตาหนึ่งตัวอยู่ใต้โต๊ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับความรู้ในเรื่องของ shape หรือรูปทรงนะคะ ซึ่งครูก็เสริมในเรื่องของการบอกจำนวน there is there are นะคะ แล้วก็การบอกตำแหน่ง in on under ด้วยนะคะ เมื่อนักเรียนดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ นักเรียนสามารถทำใบงานตั้งแต่ใบงานที่ 25 นะคะ ถึง 30 ก็คือ 5 ใบงานติดกันนะคะ ใบงานที่ 38 39 41 แล้วก็ 52 ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ